เย้
ว้าว
กลับมาสู่เบรกที่ ห้า ในรายการของเราแล้วนะครับผม
ครับขอเพลงกันต่อได้เลย
ใช่แล้วครับผมเรามาย้ำช่องทางการติดต่อกันนิดนึงครับ
เอส เอ็ม เอส
เอส เอ็ม เอส สี่เจ็ดสี่เจ็ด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  และ Facebook งงดิงงเลย
จะฮะ ง <laughs> ง งง
และ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช you channel นั่นเองนะครับผม
ครับมาต่อกันที่อีกสองข้อความจาก เอส เอ็ม เอส ของเราบ้างนะครับอ่ะคนแรกเลย
ข้อความแรกเลยครับผมขอเพลงแฟนเก่าก็เหงาเป็นนะครับผมจากฟ้าเดอะเดโมให้เครปจากครีมหวานพิษณุโลกอุ้ย
อุ้ยชื่อน่ารักอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่แค่คนส่งน่ารัก
ครับ
คือชื่อทั้งสองคนเนี่ย
ดูเข้ากันเข้ากันเข้ากัน
คือ คือปาดเครป
อ่าด้วย
ราดด้วยครีมหวาน
ครีมหวาน
ปิดด้วยเครป
อื
วาดด้วยครีมหวาน
ม อืม
ห้ามห้ามด้วย
ทำไมล่ะพอแล้วล่ะมันหลายชั้นเกินไปแล้ว
เออ เออห้าม
<laughs> โอเคโอเค
ห้ามสิ
ได้ได้ได้นะครับก็จะบอกว่าชื่อน่ารักน่ากินมาก
ครับผม นะนะ
น่าชิมน่าชิม
อ่าโอเค
อ่า <laughs> อีกเพลงหนึ่งแล้วกันนะครับรีบข้ามไปดีกว่าขอเพลงเพื่อนไม่รักนะครับจากมิสเตอร์มินนะครับจากธนาให้
โอเค ครับ กัง
กั้ง กั้ง
อันนั่นแหละ เคเอ
โอเค
เอ็น จี แล้วกัน
โอเคกั้งนะฮะจากธนาให้กั้งนะครับก็สองเพลงนี้จัดมาเพื่อนไม่รักเดี๋ยวนะ
ครับผม โอเค
<laughs> ทำไมแล้วทำไมไปบอกไปบอกกั้งเขาทำไมอะว่าเพื่อนไม่รักอะ
ใช่เพื่อนไม่รัก ไม่รักเพื่อน
เออหรือว่ากั้งไม่รักไม่รักไม่รักธนาเลย
เขาอาจจะชอบกันหรือเปล่า
เออโอเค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 
ตามแบบเนื้อหาของเพลงอะไรเงี้ย
โอเคโอเคโอเค
แต่อย่าเพิ่งไปไหนนะครับผมเพราะช่วงหน้าของเรานะครับเราจะมีเคล็ดลับดีๆนะครับที่การที่จะเป็นการบำรุงผิวหน้า
เออไม่ว่าจะผิวมันผิวแห้งนะครับแล้วแบบรู้สึกว่าแต่งหน้าไม่สะดวก
อาจจะเป็นยังไงนะครับผมรอช่วงหน้าแต่ตอนนี้เราไปฟังเพลงกันก่อนครับไปฟังกันเลยครับ
อ่า อ่ะ ไปเลย